ทุกคาหะทิฏฐิภุชเคนะ สุทัฏฐหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะ วิธินาชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สมเด็จพระจอมมุนีทรงผจญกับพกาพรหมผู้สำคัญตนว่าเป็นผู้ที่มีความรุ่งเรืองด้วยความบริสุทธิ์ มีฤทธิ์อำนาจเหนือกว่าใครๆ เกิดความเห็นผิดว่าชีวิตพรหมเป็นอมตะประดุจถูกงูรัดที่มือ ทรงพิชิตพกาพรหมด้วยวิธีวางยาพิเศษ คือเทศนาญาณด้วยเดชแห่งองค์พระผู้พิชิตพกาพรหมนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ พาหุงชัยชนะแห่งพุทธะ บทที่ 8 ทรงแก้ความเห็นผิดในหมู่พรหม พุทธชัยมงคลคาถาบทที่ 8 กล่าวถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีต่อท้าวพกาพรหม พรหมผู้เป็นใหญ่แห่งพรหมโลก เพราะพระพรหมผู้นี้หลงผิดว่าพรหมนี้เที่ยงและมีความสุขที่สุด คาถาบทนี้นิยมใช้สำหรับการเอาชนะผู้ใหญ่และผู้ที่มีทิฏฐิมานะ ที่มาของชัยชนะครั้งนี้มีดังนี้ สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่โคนต้นรังใหญ่ในสุภควันใกล้เมืองอุกกถา ทรงตรวจดูด้วยสัพพยุตญาณก็เห็นว่า ท้าวพกาพรหมมีมิจฉาทิฏฐิ หลงเชื่อว่าพรหมโลกนี้เที่ยง ยั่งยืน มั่นคง มีความไม่เคลื่อนเป็นธรรมดา และพระพรหมนี้ไม่ต้องเกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติ การได้เกิดเป็นพระพรหมนี้คือการพ้นทุกข์ เหตุที่ท้าวพกาพรหมมีมิจฉาทิฏฐินี้ก็เนื่องจากสมัยท่านเกิดเป็นมนุษย์ ได้บวชเป็นพระดาบส ประกอบกุศลกรรมและรักษาฌานสมาบัติ เมื่อสิ้นชีวิตแล้วจึงมาอุบัติในพรหมโลก เมื่อแรกมาอุบัติในพรหมโลกนั้น ท้าวพกาพรหมอุบัติในพรหมโลกชั้นที่ 10 คือเวหัปปพลาพรหมมีอายุ 500 กัป เมื่อจุติจากเวหัปปพลาพรหมแล้วก็ได้ไปอุบัติต่อในพรหมโลก ชั้นที่ 9 คือสุภกิณหาพรหม มีอายุได้ 64 กัป เมื่อจุติจากสุภกิณหาพรหมก็ได้ไปอุบัติต่อในพรหมโลกชั้นที่ 6 คือชั้นอาภัสราพรหมมีอายุอีก 8 กัป รวมแล้วท้าวพกาพรหมเกิดเป็นพระพรหมมาแล้วมากกว่า500 กัป ด้วยกาลเวลาที่ยาวนานมากจนไม่อาจจดจำนี้เองท้าวพกาพรหมจึงหลงเข้าใจว่าพรหมนี้เที่ยงไม่มีเกิดแก่และดับและสุขยิ่งกว่าพรหมนี้ไม่มีอีกแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบวาระจิตของท้าวพกาพรหม พระองค์จึงหายไปจากโคนต้นรังใหญ่ไปปรากฏในพรหมโลก ท้าวพกาพรหมเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็กราบทูลพระพุทธองค์ว่า ดูก่อนท่านผู้นฤทุกข์เชิญท่านมาสู่พรหมโลกนี้เถิดพรหมโลกนี้เที่ยงยั่งยืนมั่นคงแข็งแรงมีความไม่เคลื่อนเป็นธรรมดาพรหมโลกนี้ไม่ต้องเกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติสุขกว่าพรหมโลกนี้ไม่มีอีกแล้ว พระพุทธเจ้าทรงดำรัสตอบว่าดูก่อนพรหมผู้เจริญท่านกล่าวว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงสิ่งที่ไม่ยั่งยืนว่ายั่งยืนกล่าวว่าสิ่งที่ไม่มั่นคงว่ามั่นคงกล่าวว่าสิ่งที่ไม่แข็งแรงว่าแข็งแรงกล่าวว่าสิ่งที่ไม่เคลื่อนเป็นธรรมดาว่ามีความไม่เคลื่อนพรหมโลกนี้มีทั้งเกิดทั้งแก่ทั้งตายทั้งจุติทั้งอุบัติอยู่เป็นปกติแต่ท่านกลับกล่าวว่าพรหมโลกนี้ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติ ไม่อุบัติ ดูก่อนท่านผู้เจริญท่านกำลังหลงในอวิชชาแล้วหนอ ท้าวพกาพรหมกล่าวแย้งว่าข้าแต่พระโคดมพวกข้าพระองค์มี72คนล้วนได้ทำบุญมาดีแล้วมีอำนาจเหนือคนเหล่าอื่นก้าวล่วงพ้นจากความเกิดและความแก่การเกิดเป็นพรหมนี้ชื่อว่าเป็นพระเวทแล้ว ข้าแต่พระโคดมการเกิดเป็นพรหมนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้ายความสุขยิ่งกว่าพรหมนี้ไม่มีอีกแล้ว ครั้งนั้นมารก็เข้าสิงกายของพรหมบริวารผู้หนึ่งกล่าวกับพระพุทธเจ้าว่า ดูก่อนสมณะท่านอย่ารุกรานท้าวพกาพรหมนี้เลยพกาพรหมผู้นี้เป็นมหาพรหมเป็นพรหมผู้ใหญ่ปกครองพรหมโลกเป็นผู้สร้างโลกและสรรพสัตว์เป็นบิดาของสรรพสิ่งทั้งหลาย ดูก่อนสมณะสมณะและพราหมณ์เหล่าใดเป็นผู้ติเตียนดินเกลียดดินเป็นผู้ติเตียนน้ำเกลียดน้ำเป็นผู้ติเตียนไฟเกลียดไฟเป็นผู้ติเตียนลมเกลียดลมเป็นผู้ติเตียนสัตว์เกลียดสัตว์เป็นผู้ติเตียนเทวดาเกลียดเทวดาเป็นผู้ติเตียนพรหมเกลียดพรหมว่าพรหมนี้ไม่เที่ยงสมณะและพราหมณ์เหล่านั้นเมื่อกายแตกดับแล้วล้วนต้องไปเกิดในอบาย ดูก่อนสมณะ สมณะและพราหมณ์เหล่าใดเป็นผู้สรรเสริญดิน ชมเชยดิน เป็นผู้สรรเสริญน้ำ ชมเชยน้ำ เป็นผู้สรรเสริญไฟ ชมเชยไฟ เป็นผู้สรรเสริญลม ชมเชยลม เป็นผู้สรรเสริญสัตว์ ชมเชยสัตว์ เป็นผู้สรรเสริญเทวดา ชมเชยเทวดา เป็นผู้สรรเสริญพรหม ชมเชยพรหม สมณะและพราหมณ์เหล่านั้น เมื่อกายแตกดับแล้วก็จะได้ไปอุบัติในพรหมโลก ดูก่อนสมณะ เพราะเหตุนั้นท่านจงทำตามคำที่พกาพรหมบอกแก่ท่านเท่านั้น ท่านจงอย่าฝ่าฝืนคำของพกาพรหมเลย พระพุทธเจ้าทรงทราบว่ามารเข้าสิงสู่ในพรหมจึงมีพุทธดำรัสโต้ตอบมารว่า นี่แน่มาร ท่านอย่าเข้าใจว่าเราไม่รู้จักท่าน เรานี้รู้จักท่าน และไม่อยู่ในอำนาจของท่าน ดังเช่นพรหมที่ท่านครอบงำอยู่ มารฟังคำของพระพุทธองค์แล้วจึงหนีไป ส่วนท้าวพกาพรหมนั้นยังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่จึงได้เจรจาอวดอ้างฤทธานุภาพของตนว่ามีเหนือผู้ใด และท้าทายพระพุทธเจ้าว่าจะหายตัวไปไม่ให้พระพุทธเจ้ามองเห็น แต่ไม่ว่าท้าวพกาพรหมจะพยายามหายตัวไปอยู่ที่ไหนอย่างไร พระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นตลอดว่าท้าวพกาพรหมอยู่ที่ใด พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงฤทธิ์บ้าง โดยพระองค์ยังคงประทับอยู่ที่เดิม และทรงแสดงพระสัทธรรมด้วยพระสุรเสียงไพเราะสนอไซแก่บรรดาพระพรหม แต่ไม่มีพระพรหมองค์ใดสามารถมองเห็นพระองค์ได้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงกุศลกรรมของท้าวพกาพรหมว่า ดูก่อนพรหมผู้เจริญ เรานี้รู้อดีตของท่าน ก่อนนี้ในกัปหนึ่งท่านเกิดเป็นดาบสอยู่ในทะเลทรายที่กันดารได้เนรมิตน้ำให้พ่อค้าเกวียน500เล่มที่หลงทางนี้เป็นกุศลของท่าน ก่อนนี้ท่านเป็นดาบสอาศัยอยู่ที่ชายป่ามีโจรลงมาจากเขามาปล้นชาวบ้านแล้วจับเอาคนจำนวนมากขึ้นไปบนเขาท่านแปลงกายเป็นพระราชาพร้อมกองทหารขับไล่โจรไปแล้วช่วยชีวิตชาวบ้านไว้ได้นี่เป็นกุศลของท่าน ก่อนนี้ท่านเป็นดาบสอยู่ริมฝั่งน้ำชาวเรือทิ้งเศษอาหารลงไปในน้ำทำให้พญานาคโกรธขึ้นมาจะทำลายเรือท่านแปลงเป็นครุฑขับไล่พญานาคไปนี้เป็นกุศลของท่าน ดูก่อนพรหมผู้เจริญเรารู้บุญกรรมของท่านดุจนอนฝันแล้วตื่นขึ้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงความไม่เที่ยงต่อไปว่า ดูก่อนพกาพรหมความจริงอายุของท่านนี้ไม่มากเลยท่านอย่าสำคัญว่าอายุของท่านมากอายุของท่านนั้นเหลือเพียง100,000นิละพุทธะเท่านั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่บรรดาพรหมทั้งหลาย ในที่สุดท้าวพกาพรหมและพรหมบริษัทต่างก็อัศจรรย์ใจในพุทธานุภาพ ยอมรับฟังธรรมและกลับมาเป็นพระพรหมสัมมาทิฏฐิและพรหม10,000 องค์ก็ได้บรรลุธรรม กัปและนิรพุทธะเป็นหน่วยนับความยาวนานของเวลาที่ยาวนานมาก นิรพุทธะมีความยาวเป็นปีเท่ากับ1ตามด้วย0อีก63ตัว อสงไขยปีมีความยาวเป็นปีเท่ากับ1ตามด้วย0อีก140ตัว ส่วนกัปยาวนานกว่านั้นอีกมาก คืออุปมาเหมือนมีกำแพงกว้างยาวและสูงด้านละ1โยชน์ ใส่เมล็ดพันธุ์ผักกาดให้เต็ม ทุก100ปีจึงหยิบเมล็ดพันธุ์ผักกาดออก1เมล็ด เวลาที่ใช้หยิบเมล็ดพันธุ์ผักกาดออกจนหมดยังสั้นกว่ากัปหนึ่ง